สวัสดีครับผมลุงหลอด FC วันนี้ก็จะมาแต่งเพลงให้น้องชายนะครับผมช่องโบโลโบล่านะครับผมบักลานะครับโบโลโบล่าบักลานะครับผมก็แอบมาเป็น FC ลุงหลอดตั้งนานไม่รู้นะครับผมที่ไหนได้น้องชายตัวเองนะครับผมไม่ค่อยกลับบ้านแล้วครับผม <laughs> นานมากแล้วไม่เจอกันก็คิดถึงนะครับผมลุงหลอดก็เลยแต่งเพลงให้นะครับผมขอบคุณขาตั้งกล้องจากสาวแซว
ถ้าหากสงสารช่วยกดติดตามให้ที น้องน้องลุงหลอด FC คนนี้พี่ชายรักจัง คงสู้ไปได้ ถ้าหากว่าคุณช่วยดัน โบลาบักลาช่วยกันให้ถึงความฝัน ไว้ไว้แฟนแฟน ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ให้แน่เด้อครับ อย่าเพิ่งนอนหลับ บักลายังรอเจ้าอยู่ กดจึกให้แน่หากยังแค่ก็บอกว่ายัง ตัวพี่นี้เป็นห่วงจัง อยากให้เจ้าดัง เด้อโบโลโบลา ฝากใจไปถึงบักลาที่อยู่ห่างไกล หากมียังซอยใด บอกอายมาเด้อคำแพง คิดฮอดเสมอ ถือว่าอายนี้ซอยดัน จะสู้ไปพร้อมๆกันให้มีแรงผลักดัน เด้อโบโลโบลา ถ้าหากสงสารช่วยกดติดตามให้ที น้องลุงหลอด FC คนนี้พี่ชายรักจัง คงสู้ไปได้ ถ้าหากทุกคนช่วยดัน ช่องโบโลบักลาช่วยกันให้ถึงฝั่งฝันไว้ไว้แฟนแฟน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้นะเด้อครับ อย่าเพิ่งนอนหลับ บักลายังรอเจ้าอยู่
กดจึกให้แน่ หากยังแคร์ก็บอกว่ายัง ตัวพี่นี้เป็นห่วงจัง อยากให้เจ้าดัง เด้อโบโลโบลา ฝากใจไปถึง บักหล้าที่อยู่ห่างไกล หากมีหยังซอยได้ ให้บอกอ้ายเด้อคำแพง คิดฮอดซุมื้อ ถือว่าอ้ายนั้นซอยดัน จะสู้ไปพร้อมๆ กัน มีแรงผลักดัน เด้อโบโลโบลา ยาฮู จบแล้วปรบมือนะครับผม แต่งให้น้องชายครับผม ไม่ต้องเอาดีมากหรอกครับ เอาแค่นี้แหละนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ ให้เอาไปร้องเองนะครับผม
สุดยอดนะครับ สวด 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 สวดนะครับ โบโลโบลาเป็นน้องชายของอ้ายหลอดนะครับ ออกตัวไว้ก่อนนะครับ ที่แรกก็ว่าสิเฮ็ดคลิปพร้อมกัน ทีนี้ก็ศึกษาข้อมูลข้อหยัง มันได้พลาดตรงที่ว่าเฮาไปสมัครข้อมูล คิดว่าเขาให้ส่งเลขที่บัญชีหยังไปครบเบิดจั่งซี้นะ แล้วจั่งได้เฮ็ด พอมาเบิ่งย้อนหลังบ่แม่น ก็คือว่าไอ้ Gmail ของผมน่ะมันสมัครไว้แล้วนะครับ ไปเฮ็ดในร้าน เขาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง พอพลาดปุ๊บ เขาจั่งส่งข้อมูลมาให้ แล้วให้กรอกเลขที่บัญชีจั่งซี้นะ ผมคิดว่ามันต้องสมัครอิหยังก่อนจั่งซี้นะ โอ้ย เขาว่าสรุปเกิดแท้ ดีใจนำพี่ชายครับ ไปลอย เป็น FC เพิ่นตั้งโดนนะครับ แล้วก็มีโทรศัพท์เครื่องก็ปลอมตัวไปซอยเหลือเพิ่นนะครับ ฝากสนับสนุนช่องลุงหลอด FC ด้วยนะครับ แล้วไผเป็นเจ้าหนี้ผมใจเย็นๆ ถ้าผมผ่าน 1,000 Subscribe แล้วก็ได้ 4,000 ชั่วโมง ผมจะไปจ่ายหนี้คุณทันที ตอนนี้ผมเหลือแค่ 800 Subscribe และก็เวลาชั่วโมง 3,999 ชั่วโมง มื้อนี้สิมาฮ้องเพลงนะครับ ขอบคุณแฟนแต่งเองนะครับ คิดเนื้อคิดหยัง อัดบ่ฮู้ว่าจักรอบมันตัดต่อบ่ ได้เนาะก็กดหยุดไว้ พอเฮาไปเฮ็ดอีกมันก็เที่ยวดับเที่ยวหยังอยู่นั่น ไปมาก็เลย คลิปนี้คลิปสุดท้ายจะบ่ผ่านหมุนอีปุยเลยสิมั่วไป ขอบคุณแฟนๆทุกๆท่านเด้อครับก็ถ้ามีเวลาก็สิไปเยี่ยมไปยามไลฟ์สดไปคอมเมนต์ไปหยังเด้อตอนนี้งานยากอีหลีช่วงหันพอมีเวลาเนี่ยก็ได้ไปเยี่ยมไปยามพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะครับ อ้าวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอเชิญพี่น้องรับชมรับฟัง เพลงขอบคุณแฟนๆจากบักหลาได้ณโอกาส 10 นิ้วประนมก้มกราบแฟนแฟน จากมิตรแท้ทั่วแดนที่แฟนๆให้ความเมตตา จาก10เป็นร้อยนามของข่อยบักลาพาเพลิน ขอบคุณพี่ชายเหลือเกินผมพร้อมก้าวเดินตามรอยลุงหลอด KFC ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่ไส้สุดที่รัก ขอบคุณนะแม่ยายปุ้มปุ้ยหน้าตาตุ้ยนุ้ยน่ารักน่าชังสาวพิมสาวเจนและสาวเสอชอบดังที่มาร่วมฟังนิทานก็นำกัน แม่ไปสไตล์บุรีรัมย์บอกสิมาฟังลำไม่เห็นมาจะเถือ แม่มาแล้วเด้อลูกหลา บอกลูกเคยปล่อยยายใบมาแล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ยายยายเอาโรสถานีมีแหงปาที่ทับมาแรงไม่ขายปลาทูกูตะวัน นานตัวละ ขอประทานอภัยหลายๆครับไอ แม่สะกดจิต แม่สะกดจิตคิดว่าเจ้าของคักแล้วหนูคักก็แม่เนี่ยพะนะ อ้าวเริ่มใหม่ขอบคุณนะแม่ยายปุ้มปุ้ยหน้าตาตุ้ยนุ้ยน่ารักน่าชังสาวพิมสาวเจนและสาวเชอชอบดังที่มารวมฟังนิทานก้อนนำกัน แม่เอาไว้สไตล์บุรีรัมย์บอกสิมาฟังลำบ่เห็นมาจะคือ ยายยายเราสถานีมีแห้งแม่ที่หนักมาแรง มิตรขายปลาทูกูระวัง ขอบคุณท่าน คุณท่านแม่ติ๋วแม่ตู้ ขอบพระคุณท่านน้อแม่ติ๋วแม่ตู้ แม่เว้าพี่ซอยอยู่ ซอยอยู่ให้ดังก้องโด่งไกล ขอบคุณบ่าวไพรแม่ตุ๊กและคุณอ้อยที่ทยอยมาชม ลาวผสม พ่อคิงพ่อ คุณออม บรรดาสาวอุดร ครอบครัวคุณตอง มาดามรถคุณนานา
และจากวิธีนี้ไป ทุกท่านอย่ากระพริบตา พบกับสองสาวหุ่นเซ็กซี่โฟร์โมด บั้นท้ายดินระเบิด เอ้ายาว
เอวมา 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 เอวมา
สามสาวทีสเกิร์ต ผู้ที่มีความเฟี้ยวเป็นอาวุธนะครับ ฝากด้วยนะครับ สามสาวสตอรี่รีรี
流浪的人儿啊，心上有了他，千里万里也会回头望。
ฝากติดตามช่องน้องๆ ด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนี่นา สิพาไปกินแกงหน่อไม้ สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา แต่อ้ายขอสัญญาว่าจะ
สามสาวนี้น้ำหนักรวมกัน 1,000 กิโลกรัมพอดีนะครับ
ดีกว่าหมู่เอื้อยมันเจ้าชู้ อย่าเลยน้องว่าดี
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหม นอนหลับได้ไหม นอนตากฉันไหม ฉันอยากให้พา
และเปิดตัวน้องวันทอง ทอง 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 สุดท้ายท้ายสุดทุกคนอย่ากระพริบตาเป็นอันขาดนะครับ รัชพร และอีกหนึ่งสาวสวยนะครับ ฝากด้วยนะครับ สาวรัชพรนั่นเองนะครับ ขาวโบ๊ะเลยนะครับ มาในท่าออกกำลังกายเด้อจ้า เด้อจ้า ถึงกล้ามขาจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ แต่ก็น่ารักและเซ็กซี่ด้วยนะครับ ฝากด้วยอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องสาวรัชพรนั่นเองนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ
ไลฟ์อยู่เหรอ
อ้าว ฮอน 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 นี่ล่ะ ฮอน โอ้ย เอวดีขนาดนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะ 40 กว่าแล้วนะครับ ยังเอวดีขนาดนี้นะครับ ใครได้เป็นแฟนนะครับ คงโชคดีน่าดูนะครับ อ้าว มีดึงดาวด้วยนะครับ อ้าว ฮอน ซ้าย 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 อีนางซ้าย แจ๊ะ แจ๊ะ แจ๊ะ